สวัสดีครับ พบกับผมเดอะเบสทีเด็ดบอลก็วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 2564 สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปนะเมื่อวานนี้ให้ไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อสเปอร์1ลูกควบครึ่งนะจบไปที่ 1-0 ก็ เสียไปนะเมื่อวานนี้นะ ก็วันนี้จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลนะเป็นฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่น1คู่ระหว่างฮาวิโดพบกับโฮโบก็คู่นี้จะเตะในเวลาเที่ยงคืนนะครับ เรทเปิดมาที่เจ้าบ้านนะต่อครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับ ก็ในระหว่างคู่นี้นะ สถิติที่เจอกันนะเป็น อย่างทีมเจ้าบ้านนะชนะไป3ชนะไป2แล้วก็แพ้เสมอ1แพ้2นะ ก็ถือว่า สูสีกันนะคู่นี้นะไปดู5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนี่เป็นการชนะ4แล้วก็แพ้1นะก็ถือว่า โอเคนะฟอร์มนะโหดอยู่นะครับส่วน5นัดของทีมเยือนอย่างโฮโบนะครับก็ เป็นการ เสมอ3แล้วก็แพ้2นะถือว่าฟอร์มไม่ดีนะ ก็ในระหว่างคู่นี้นะครับ เรทเปิดมาแค่ครึ่งลูกนะ แม้ว่าอันดับจะต่างกันนะผมมองว่า ให้ไปที่ต่อเจ้าบ้านนะครับครึ่งลูกนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้นะ คู่เดียวเน้นๆนะครับก็ ก่อนจะลาไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ช่องเดอะเบสทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ